แฟนผีว่าไงสื่อมิลานเผย เล็งดึงแม็คไกวร์เสริมแนวรับ ทอล์กสปอร์ตนะครับ สื่อกีฬาต่างประเทศ เป็นแบบสื่อชื่อดังรายงานว่าเอซีมิลานยักษ์ใหญ่แห่งกัลโช่เซเรียอาสนใจดึงแฮร์รี่แม็คไกวร์ปราการหลังจอมแกร่งของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเสริมทัพนะครับ ก็แนวรับทีมชาติอังกฤษตกเป็นตัวสำรองของปีศาจแดงแบบเต็มตัวเต็มขั้นกันเลยทีเดียว เพราะเพิ่งได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงหนึ่งนัดในฤดูกาลนี้ในเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ด ก็ ทอล์กสปอร์ตเผยว่ามิลานต้องการแนวรับคนใหม่เข้ามาเสริมทัพและมองว่าแม็คไกวร์น่าจะเหมาะกับระบบการเล่นของพวกเขา แม้ว่าตัวนักเตะจะเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่าพร้อมอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป ทั้งนี้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแฮร์รี่แม็คไกวร์มีโอกาสย้ายไปเล่นให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด แต่ทั้งสองสโมสรกลับตกลงกันไม่ได้ทำให้ดีลนี้ไม่เกิด ก็แม็คไกวร์ถือว่าเป็นนักเตะที่เล่นได้ดีนะครับ ช่วงที่อยู่เลสเตอร์ซิตี้หลังจากมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำให้ฟอร์มหลุดไปเยอะนะครับ อาจจะเนื่องจากเขาเป็นนักเตะที่ค่าตัวมหาศาลในช่วงนั้น และถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่าง ถี่นั่นเองนะครับจากสื่อทำให้เจ้าตัวไม่มั่นใจและฟอร์มไม่อยู่กับร่องกับรอยทำให้เห็นเจ้าตัวแสดงแบบท่าทางพลาดหรือเล่นในสนามก็พลาดแบบง่ายๆทำเข้าประตูตัวเองแบบง่ายๆทำให้ทีมเสียประตูแบบง่ายๆถือว่าแบบหลุดไปเยอะนะครับสำหรับแฮร์รี่แม็คไกวร์นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าเขาได้ไปเล่นให้เอซีมิลานลีกอื่นก็คือลีกอิตาลีอาจจะทำให้เขางัดฟอร์มที่สุดยอดเก่งออกมาอีกครั้งก็ได้นะครับ เพื่อนๆมีความคิดยังไงกับการที่มิลานสนใจดึงแม็คไกวร์ก็แสดงความเห็นมาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ